น้องๆคนไหนที่แบบตามหาความฝันยังไม่เจอหรือว่าไม่รู้จะเรียนอะไรนะคะ ไม่ต้องตกใจใจเย็นๆนะคะ วันนี้พี่หวานมีไอเดียหนึ่งที่จะทำให้น้องๆนะคะ ตามหาความฝันได้ค่ะสวัสดีค่ะมาพบกับ WaanJingJing สองจริงนะคะ น้องๆคนไหนเป็นเหมือนพี่หวานบ้างว่าแบบหาความฝันไม่เจอนะคะ ไม่รู้ว่าอยากจะเรียนอะไร อยากจะเป็นอะไรนะคะ อยากจะทำงานอะไร น้องๆก็ไม่ต้องกังวล เพราะวันนี้พี่หวานได้ไปเจอบททดสอบหนึ่งที่สามารถช่วยเป็นตัวกรองแล้วกันให้น้องๆได้ คือมันอ่านไม่ได้ 100% ขนาดนั้นนะคะ ก็คือให้เป็นแนวทางละกันนะคะ มาเลือกกันอีกทีนึงว่าชอบหรือไม่ชอบค่ะหวานนะคะ ก็ไปเจอแบบทดสอบนะคะ ที่จะช่วยให้น้องๆรู้ได้นะคะว่าตัวเองมีความฝันอะไรยังไงนะคะ ก็มาดูกันนะคะ อย่างแรกน้องๆก็เข้ามาที่ Google ก่อนเลยค่ะ แล้วก็เซิร์ชคำว่าแบบทดสอบ หาความฝันนะคะ นี่ก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ น้องๆก็ลองเข้ามาดูได้นะ น้องๆก็มาที่แบบทดสอบค้นหาอาชีพที่ใช่ EduZone นะคะ เขาก็จะมีให้เลือกเลยนะคะ ว่าจะเป็นมัธยมต้น มัธยมปลาย ทั่วไป อาชีพที่ใช่ อาชีพอนาคตนะคะ น้องๆก็เลือกหมวดที่น้องๆต้องการได้นะ เดี๋ยวพี่อยากจะยกตัวอย่างเลือกเป็นมัธยมต้นให้ดูนะคะ เขาก็จะบอกนะคะ จุดเด่นโปรแกรมค้นหาตัวเองสำหรับม.ต้นนะคะ เก็บข้อมูลมาตั้งแต่ปี 2005 นะคะ เป็นโปรแกรมค้นหาตัวเองสำหรับม.ต้น
โปรแกรมแรกของประเทศ ถึงวันนี้มีผู้ใช้งานแล้ว 4 ล้านกว่าคนนะคะ มีการนำข้อมูลมาอัปเดตเพื่อเพิ่มความแม่นยำทุกปี
ซึ่งก็บลาบลาบลาประมาณนี้นะคะ ไปอ่านกันดูนะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาดูกันเขาถามคำถามแรกนะคะ ก็คือวิชาโปรดที่สุดคือภาษาไทย คณิตสังคม วิทยาศาสตร์ อังกฤษหรือภาษาอื่นๆ พี่หวานก็ขอเลือกเป็นคณิตศาสตร์ละกัน ออกไปไกลๆเลยวิชานี้ภาษาอังกฤษนะคะ พี่หวานไม่ได้ภาษาอังกฤษ พี่หวานแนะนำว่าให้ตอบด้วยความจริงนะคะ เป็นสิ่งที่เราคิดจริงๆ และทำจริงๆนะ
วิชาที่ได้คะแนนดีที่สุดโอ้จำไม่ได้เลยนะ แต่เป็นคณิตศาสตร์ละกัน วิชาที่ได้น้อยที่สุดภาษาอังกฤษนะคะ คะแนนวิชาภาษาอังกฤษพี่หวานมักจะ C นะคะ คุณชอบและให้ความสนใจวิชาใดมากกว่ากัน ชอบคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ พอกันทั้งคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ พอกันทั้งภาษาไทยสังคมอังกฤษ ชอบคณิตศาสตร์อังกฤษ พี่หวานก็คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์นะ ข้อใดคือสิ่งที่คุณสนใจมากที่สุด วิทยาการใหม่ๆ เรื่องเศรษฐกิจการเมือง สังคมการเมือง ศิลปะ และการออกแบบ พี่หวานว่าพี่หวานตอนนี้พี่หวานชอบเศรษฐกิจการเมืองนะคะ งานแบบไหนที่คุณคิดว่าทำแล้วมีความสุข งานทดลองวิจัย งานทักษะ ช่างประดิษฐ์ต่างๆ งานในสำนักงานไม่ชอบแน่นอน ชอบงานที่ไม่อยู่นิ่ง ก็น่าจะชอบงานไม่อยู่นิ่ง คุณคิดว่าข้อใดตรงกับตัวคุณมากที่สุด ช่างพูด ช่างคิด ช่างเขียน ช่างจินตนาการ พี่หวานว่าพี่หวานเป็นคนช่างจินตนาการนะ ความรู้สึกยินดีเมื่อได้รับงานมอบหมาย ค้นคว้าหาข้อมูล เสร็จแล้วแล้วก็ส่งแบบทดสอบได้เลย
เขาก็จะบอกมาว่าพี่หวานนั้นได้แบบ C มีความสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และศิลปะพอๆกัน ชอบเทคโนโลยี และมีความเป็นวิทยากรซ่อนอยู่ คุณจึงเหมาะสมกับการเรียนวิทย์ศิลป์คณะที่แนะนำคือ เนี่ยเขาก็จะบอกมาว่ามีคณะไหนบ้างนะคะ ซึ่งถ้าเกิดสมมติเราชอบอันนี้ใช่ไหมเขาก็จะบอกคำแนะนำมาด้วยว่าคุณควรเพิ่มความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ และความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์สมมติว่าพี่หวานเจอแล้วพี่หวานอยากเรียนวิชานิเทศศาสตร์ เขาก็บอกว่าหากสนใจทางด้านภาษาหรือการสื่อสาร คณะนี้ถือเป็นอีกแนวทางเลือกของคุณ โดยมีสาขาให้คุณเลือกเมื่อจบแล้วศึกษาแล้วคุณจะประกอบอาชีพเกี่ยวกับการสื่อสารและการสร้างสรรค์ ก็คือเขาก็จะมีคณะให้เลือกนะคะว่าเราเหมาะสมกับอะไรและแนะนำเราเพิ่มเติมอะไร ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทาง พี่หวานดูแล้วมันไม่มีวิศวกร สมมติว่าใจจริงๆน้องๆอยากเป็นวิศวกร แต่ในเนี้ยมันไม่ได้มีให้เราเลือกเลย ก็ไม่เป็นไร น้องก็พุ่งตรงไปวิศวกรเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางว่าเราชอบไหม ถ้าเกิดเราบังเอิญเจอสิ่งที่เราชอบก็โอเค เราจะได้รู้แนวทางว่ามันเหมาะกับเราอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงมันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะน้องๆ ไม่ใช่ว่าน้องๆได้ลิสต์ชื่อรายชื่อคณะที่เรียนแล้ว มันจะเป็นสิ่งที่น้องๆต้องเลือกอะน้องๆอาจจะแบบเป็นได้มากกว่านั้นนะคะ มันแบบไม่มีขีดจำกัดจริงๆสำหรับความฝันนะ อันนี้เป็นแค่แนวทางมาดูอีกทีนึงว่าเราชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นเอง ก็ยังไงไปทำแบบทดสอบกันได้นะคะ เดี๋ยวพี่หวานจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ ไปดูกันได้ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย